สวัสดีครับผมปอบกะลาครับผมกับจองสหายใช่ไหมครับวันนี้นะครับมากับจามเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเรามาทำไอ้ใต้น้ำครับผม
นี่เมนูเมนูนะครับ
นะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมครับผมตอนนี้
เอาไปปักไว้ได้นี่กระป๋องนี้นี่ อ่าอยากนะ
ทำเครื่องแกงก่อนครับผม
ใช้พลังงานนั้นให้หมด ถึงเครื่องนี้
ได้ไหมครับ
นะครับได้ครับ นี่เนาะนี่ครับ
ทำเครื่องแกงก่อนครับ
นี่ใช่ไหม รากผักชีครับใช้เข้าไปครับ รากผักชี ดอกกระเพรา
แล้วก็ปอก
แดงนะครับยาครับ
อ่าใส่กับใส่เลย
กระเพราแดงเลยไก่หัวขาใส่พอไปเลยครับครับ
ชอบถึงเครื่องแกงนะครับผมเครื่องแกงนี่แต่ทีมเองนี่คือเราจบอะไรพันผือเราเพิ่มเพิ่มเติมในหมดเดิมนะครับเอาครับผม
อืม อ่าครับ เองครับผมจะใส่พริกแกงด้วย
ดีพีเฮงครับผม เพิ่มเติมใส่หมดทุกอย่างครับเปลี่ยนแปลงสูตรไม่มีตายตัวครับผม
ครับ ต้องใส่ ใช้ไปความเลยขี้มิ้นความเผ็ดร้อน น้ำอย่าง
อื้อหือ ใกล้ไปหมดกรูดใกล้ไม่คาดเลยครับ
นะครับผมผมว่าแค่นี้ได้เลยนะครับ
นั่นครับผมเครื่องแกง
หอมครับหอมสมทันที
เอาครับผมลงเลยเศร้าครับ
ใส่ไปเลยครับ
ครับผม
แต่ผมจะไม่ก่อนใส่อาจจะว่า
ตั้งกันเป็ดนะครับผม
ครับ
อ๋อ น้ำปลาผมความหอมครับ
เดี๋ยวเจ๊ก็มาใส่
ผมหนัดหลาครับไก่
อ่าหน้าตาครับจะเลี้ยงสวยเป็นนี้นะ
ไปครับผมตั้งไข่
ไม่ไม่ยศวันนี้นะครับ
นะไปกับเรานะครับผม
ใส่ไปแล้วกับรอบใบมะกรูดนะครับ
โอเคครับผมตอนนี้นะครับน้ำนะฮะกำลังเดือดนะครับผมเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนน้ำบนนะครับเป็นน้ำจุดไหมนะฮะนะครับโอ้โหตอนนี้ครับนี่ครับ นะครับ ไก่ใต้น้ำของเรานะครับผมตอนนี้นะครับ เดี๋ยวลอง
หอมนะครับ
ถือไม่ร้อยครับผมนะครับ
แต่ต้องไก่บ้านนะครับไก่บ้านหรือไก่ไข่นะครับแต่ถ้าว่าไก่นู่นเนี่ยมันจะพลุย
โอ เคครับผมเป็นน้ำเรียบร้อยครับตั้ง ครับผมเอาครับ รอครับผมรอลาวสักสิบนาทีหลักครับผม ชิมเลยครับผมชิม
ผมด้วยนี่เกือบ
ครับชิมเลยว่าขาดเรืออะไรมั่งครับผม
รสชาติก็คือ
เดี๋ยว
ผสมเหล่านะครับ
ตับตับตับ
มือ กินตับเลย
อ่ะร้อย ร้อยแรงกับผมร้อยครับร้อยพอดีหอมหวาน หอมละมุนไป
จานมันดูให้ชิมเลยที่ตักน้ำชิมเลยดิ
อืมนั่ง
โอ้ยชิมเลยครับ
จุดกลางวันนี้แบบเราได้ หลอนนิดนึง
ใช้น้ำปลานะที่ น้ำตาลนั้นผมกะไม่ถูกกัน
เดี๋ยว โอเคเลยเออโอเคเลยคือมันหวานหวานน้ำวันนี้หวานน้ำเนอะ
หวานนะกินนะ
อืม เอา เดี๋ยวคิด
ใช้น้ำตาลปี๊บกันแล้ว
อืม
เอาเกลือคิดให้เกิด
เดี๋ยวคิดเดี๋ยวคิด
โอ้นัดอ่ะ งั้นไม่ใช่ว่าโยนัว อย่าคงร้อยเลย
ผัดเผ็ดไม่ใช่เคยเนี่ย
ใส่กันใส่กัน คือปัดเป็ดปัดเป็ดเลยนี่
เฮ้ยเฮ้ย อืม
โอ้เคยหวานกัน
อ่าเป็นไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เกลือคิดใส่เกลือคิด อืม สุดยอดครับผม ของดี อือหือ
ชิมเลยจากฉันเลยที่นะครับ
นั่งอย่านั่งบนนั้นไม่แกล้งนี่กรุบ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 เลย
ชิมหนังเลยครับ ชิมหนังชิมเครื่อง
อืม เอา
อือหือ อือ
ร้อยละเราจับบอดี้แบบไม่เพชรแดงกัน
สมุนไพร ล้วนๆครับสมุนไพร
นะหอมน้ำมันไป
สุดยอด
อืมผมไก่ใต้น้ำครับผมอืม อย่า อร่อยแรงครับผม อืม เอาเอา
ศาสนาที่ก่อตั้งอย่างประณีตงดงามนับร้อยร้อยแห่งรวมถึงวัด
นี่เหรอจะชิมเลยดิ
อืม
โอเคไหม
ถึงเครื่องถึงเครื่องฟ้า
อ่ะ เอา หวด
ไหนดิ
อืมครับผม
ต้องสวนลุยนี่
อืมไก่ใต้น้ำครับผม
อืม
อืมเต่าเครื่องเลยนี่ยังในนั่นนะ
อืมกับโม เก่าเลยหม้อเลยครับผมอืม
เจ้าเลยโม
อย่างหนับปลา
ว่าร้อยนี่เส้นข้าวในหม้อนี่ อืมมาม่ากันยังครับผมอืมทำแก๊สได้นานเจ็บเด็กมาม่าเอามั่งมั่ง
อืม
มั่ง ครับผมอย่าโอ้เลย
หนึ่งแปดสองศูนย์ สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า
ไก่ใต้น้ำครับผมมา จัดไป อืม หอมร้อยครับผมจึงกังแกง จึงกิน
อืม
ผัก ไอ้ ผักใบกะเพรา ใบกูดอะไรครับผมสุดยอด
มาถึงบึงหากิน มาเนี้ยมา เนี้ยเนี้ยนี่ เอ้ เนี้ยดำนี่ นี่
สองหกเก้าห้า
ตามด้วยดีบอกเคี้ยวเลย
เก้า สองศูนย์
ปักกามาตีตีนะ
ไอ้นี่พอมันกับพอกับพอมัน
เทคนิคในการตรวจมันเจ๋งมากนะคะก่อนอื่นจัดทงจัดท่าให้เรียบร้อย เก้าอี้ที่บ้านแม่นะคะเลื่อนก้นลงมาชิดๆขอบนะคะเพื่อความสะดวกในการใส่ความเผ็ดเนาะจากนั้น
นี่ครับ
เออเอาไว้ให้พี่แกงมั่งตาไก่เขา เนาะ
กินไหมอ่ะ
อืมก็ เพื่อเอาไว้ที่วงที่บ้านไอ้เขาเอาไก่เขามา
ก็ไม่กินมันนะ
อืม
ไก่เลี้ยงเองก็ไม่กิน
ง่ายเขาเลยตักไว้ให้เขาสักนิดอ่ะตักถ้วยไก่ไม่ต้องเนาะ
เออกินก็แล้วมั้งต้องไงแล้ว
มันจืดเลยอ่ะ
ผมนายก็ไม่กิน
โง่แล้วมาส่งตัวอยู่
ก็ดูเลย
แล้วก็ต้องตักไปให้เขาเลย
งั้นจะไปเอาติเปตามก็แล้วก็ไม่ลุงเทียบแกไม่กินเลยของเลี้ยงเอง
ไก่ใต้น้ำครับผม
ความวาทศิลป์ หญิงสาวคนนั้นจึงหลงคารมของชายได้อย่างง่ายดาย หลังจากสอบถามก็รู้ว่าเธอเป็นสาวชาวเขมร เธอเข้าป่ามาเพื่อหากินเป็นเหลือของป่า Shay เข้าป่าแล้ว ชวนหญิงสาวที่มาครั้งแรกกับตนตอน รุ่งเช้าก็ลงจากป่าพร้อมกัน